วันนี้ค่ะในท้องทะเลตรังกันหน่อยค่ะหนุ่มไกด์ท่านหนึ่งค่ะต้องบอกว่าหลังจากไปดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งมาเนี่ยก็อินแล้วก็ชอบค่ะก็ได้มีการติดปีกผีเสื้อนะคะแล้วก็ไปว่ายดำน้ำค่ะให้กับเหล่านักท่องเที่ยวนะคะได้ชมสร้างสีสันให้กับท้องทะเลตรังค่ะ
ค่ะ
นายพงษ์พานิชรอดเมืองหรือว่าน้องนิวค่ะเป็นไกด์หนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นนะคะนำนักท่องเที่ยวค่ะไปสัมผัสกับท้องทะเลตรังด้วยการดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นเผยด้วยนะคะว่าทะเลตรังสวยไม่แพ้ภาพยนตร์เรื่องอวตารค่ะซึ่งน้องนิวนะคะก็ไม่ช้าอยู่ใยค่ะติดปีกผีเสื้อนะคะแล้วก็ลงดำน้ำพร้อมกับกางแขนสองข้างออกปีกเขาเรียกว่าว่ายเป็นผีเสื้อเลยค่ะลงดำน้ำไปอย่างที่เห็นณขณะนี้นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าโบยบินสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากซึ่งจุดดำน้ำค่ะก็เป็นบริเวณหน้าเกาะกระดานที่มีน้ำใสปะการังงอกใหม่มากมายมีปลาเล็กปลาน้อยว่ายทักทายกับนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากรวมทั้งปลาการ์ตูนหรือว่าปลานีโมที่มีจำนวนมากขึ้นหลังจากที่ปิดการท่องเที่ยวไปนานหลายเดือนเพิ่งจะมีการเปิดการท่องเที่ยวทะเลตรังเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะน้องนิวก็เล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าเพิ่งไปดูหนังมาค่ะเรื่องอวตารก็เกิดความชอบแล้วก็ประทับใจในฉากท้องทะเลก็เลยมองว่าทะเลตรังบ้านเราก็สวยไม่แพ้ในภาพยนตร์เลยนะก็ได้มีการนำปีกผีเสื้อนี่แหละค่ะไปว่ายน้ำนะคะในทะเลใสมากน้ำใสมากเลยจริงๆนะคะก็ว่ายใส่ปีกผีเสื้อโชว์นักท่องเที่ยวค่ะก็เป็นการเพิ่มสีสันให้กับท้องทะเลตรังจังหวัดตรังเนาะบ้านเรานั่นเองนะคะบ้านของน้องนิวนะแต่ว่าใครที่อยากจะไปท่องเที่ยวในช่วงนี้ก็ไปได้เขาเพิ่งจะมีการเปิดท้องทะเลอันดามันให้ไปท่องเที่ยวกันด้วยที่เกาะกระดานเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นสีสันในช่วงของเทศกาลต้อนรับปีใหม่ที่จะมาถึงนะคะ
ใช่